อยากโดดเด่นอยากไม่เหมือนใครนะครับ มา Yaris คันนี้ได้เลยนะ มาเป็น body สีเขียวเดิมโรงงานนะครับ และที่สำคัญเลยสีจี๊ดๆสวยๆแบบนี้นะฮะ ผ่อนเพียงแค่ ห้าพันแปดร้อย นะครับ ฟรีดาวน์ได้เลยไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับสำหรับตัว Yaris หนึ่งจุดสอง รุ่น E นะครับ คันนี้ได้ปี สิบเก้า รายละเอียดตัวรถเป็นยังไงสวยขนาดไหนรถเพิ่งเข้ามาวันแรก มาตามดูในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ยาริสนะครับ อยู่กับผมเต้พยนต์ที่ปรึกษาด้านการขายนะครับ วันนี้ผมมี Yaris เข้ามาใหม่นะครับ เป็นสีที่บอกว่า <laughs> เจ็บมากนะครับ สีโคตรจี๊ดเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Yaris หนึ่งจุดสอง รุ่น E นะครับ คันนี้ได้รถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น โลมาเป็น body สีเขียวนะครับ เป็นเขียวเลมอนสวยจัดเลยนะครับ ใครอยากได้สีที่แบบโดดเด่นไม่เหมือนใครนะครับ ทักเข้ามาหาผมได้เลยนะ ตอนนี้นอกจากสีเขียวเนี่ย ผมมีสีฟ้านะครับ แล้วก็ผมมีสีแดงนะครับ ทักเข้ามาได้เลยสีเจ็บๆมีให้นะครับ คันนี้ หนึ่งจุดสอง รุ่น E ปี สิบเก้า ไมล์แสนสอง ราคาค่าตัวอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันแปดร้อย นะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันแปดร้อย รายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน ขึ้นไปก็สามารถฟรีดาวน์ได้แล้วออกรถได้ทุกอาชีพนะครับสำหรับรถปี สิบเก้า เนี่ยดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสองเก้า เท่านั้นเองนะครับผ่อนสบายๆ ห้าพันแปดร้อย ยาวๆไปเลยผ่อน เจ็ด ปีได้ หรือใครอยากจะผ่อนสั้น สี่ ปีก็ได้เหมือนกันนะครับยังไงทักเข้ามาสอบถามพูดคุยรายละเอียดก่อนได้นะครับอย่างยาริสคันนี้ที่ผมพาพี่มาดูรถเพิ่งเข้านะครับแล้วก็ผมเห็นสีสันเนี่ยน่าสนใจมากก็เลยมาถ่ายให้ได้รับชมกันเผื่อใครอยากได้สีแปลกๆหรือว่าอยากได้สีที่มันจี๊ดจ๊าดเนาะเอาไว้ใช้งานนะครับโดดเด่นไม่เหมือนใครแน่นอนมาดูด้านหน้าหน่อยนะครับรถเพิ่งเข้ามาวันแรกไฟหน้าสวยใสไม่ขุ่นไม่เหลืองไม่ละอองน้ำไม่แตกลายงานะไฟหน้ามาเป็นแบบ multi-reflector มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ เส้นสายตัวรถด้านข้างก็สวยงามชัดเจนนะครับกระจกมองข้างตัวนี้ปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับล้อเป็นล้ออลลอยเดิมโรงงานนะครับล้ออลลอยเดิมโรงงานในส่วนของยางเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะเพราะว่านี้มันเป็นยางปีสิบเก้าน่าจะรัดมาตั้งแต่ป้ายแดงแล้วมั้งเนี่ยใช่ไหมวิ่งมาเยอะแล้วนะครับสำหรับยางเส้นนี้เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้นะครับแม็กขอบสิบห้าดิสเบรกคู่หน้านะครับส่วนระบบเบรกด้านหลังจะมาเป็นดัมเบรกเดี๋ยวผมให้ดูช่วงล่างก่อนคันนี้รถ body เดิมนะครับแล้วก็ช่วงล่างต่างๆทุกอย่างเดิมนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะไม่โฟกัสอ่ะ ช่วงล่างเดิมนะครับสปริงโช้คอัพเดิมแล้วก็ซุ้มล้อ สวยๆนะครับเดิมๆแบบนี้นะครับรับประกันในส่วนของโครงสร้างให้นะตัวรถไม่มีในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีนะครับตรงนี้พี่ๆสบายใจได้นะครับมีตรวจสภาพรถให้สองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการด้วยนะครับมีบริษัทนอกมาตรวจให้กระจกบานหน้าบานแท้บานเดิมนะครับจาก Toyota เป็นกระจกแบบ acoustic glass นะครับกระจกนิรภัยสองชั้นก็ตรงนี้ช่วย ลดเสียงที่จะเข้าไปรบกวนในห้องโดยสารนะครับสำหรับกระจกแบบใหม่นะครับเป็น acoustic glass นั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะด้านหน้ากันสาดติดตั้งมารอบคันสี่ชิ้นแล้วก็แผงประตู แผงประตูเนี่ยจะมาคุมโทนเป็นสีดำนะครับวัสดุตรงพักแขนพักศอกจะมาเป็นผ้านะฮะตรงนี้เป็นผ้าแล้วก็ตัวหัวน็อตประตูต่างๆนะครับเดิมนี่ไม่เคยขันไม่เคยไขไม่เคยแกะนะครับซอกด้านในเดี๋ยวพาดูนิดนึงนะครับหัวน็อตต่างๆนะครับไม่เคยขยับนะฮะแล้วก็ scuff plate ด้านล่างสวยเดิม แผ่นเพจนะครับรถปีสิบเก้าแท้เดิมนะคันนี้นะครับแล้วก็กลอนประตูต่างๆหัวน็อตนี่สวยใสนะครับดูง่ายมากยิ่งรถเป็นสีเขียวเนี่ยพวกหัวน็อตต่างๆถ้าเกิดมีรอยขยับเนี่ยผมบอกเลยว่าดูไม่ยากนะครับดูไม่ยากรอย spot สวยครบชัดเจนนะครับใครอยากได้สีแบบ จี๊ดจี๊ดจ้าดสักหน่อยนะคันนี้สีสวยมากนะครับจะเอาไปใช้เดิมๆก็โดดเด่นหรือจะเอาไปจัดทรงผมว่าคันนี้ก็หล่อนะฮะเพราะว่าสีเนี่ย เป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับไม่ได้มีการกลับสีอะไรนะครับ แผงประตูด้านหลังก็คุมโทนเป็นสีดำไม่ได้มีตำหนิอะไรนะครับเดี๋ยวให้ดูซอก เสาบีด้านในสักนิดนึงนะครับคันนี้ขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะพี่นะเลขไมล์แสนสองนะครับสามแสนสี่หมื่นเก้าพันฟรีดาวผ่อน ห้าพันแปดร้อย นะครับรายได้ หมื่นสองพัน มาจัดฟรีดาวได้เลยสบายๆสำหรับ Yaris คันนี้นะครับหรือถ้าไม่ชอบสีเขียวมีสีแดงให้เลือกมีสีฟ้าให้เลือกหรืออยากได้สีพื้นๆอย่างสีดำสีบอลสีขาวมีให้เลือกทุกสีเลยสำหรับ Yaris นะครับ มาดูด้านท้ายกันบ้างไฟท้ายเนี่ยมาเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guide นะครับไฟท้ายเขาจะเป็นเส้นยาวๆแล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังตรงนี้สองตำแหน่งนะครับตัว หนึ่งจุดสอง รุ่น E เนี่ยเขาจะยังไม่มีตัวกล้องถอยมาให้นะครับแต่ว่าก็มีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ด้านหลังนั่นเองมาทดแทนกันนะครับมาดูหัวน็อตสักนิดนึง หัวน็อตด้านท้ายนะครับนี่ ไม่มีรอยขยับเลยนะครับรางน้ำสวยเดิมนะครับ รางน้ำสวยเดิมไล่มาเรื่อยๆไฟท้ายก็เป็น part เดิมนะครับจากโรงงานไทโคอิโตะนะครับสวยๆแบบนี้นี่ ไฟท้าย part เดิมนะครับรางน้ำสวยเดิม นี่มีเข้ามาใหม่อีกแล้วนะฮะตัว มิว เอ็กซ์ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นโซนรถเข้าใหม่ที่ผมมายืนถ่ายอยู่ตรงนี้นะครับ มีรถเข้าใหม่เยอะมากหลายคันพี่ๆหารุ่นไหนอยู่ยังไงลองทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้นะครับเนี่ยผมมีเป็นสามสิบกว่าคันเลยที่เพิ่งเข้ามานะครับแต่ด้วยความที่ผมทำเป็นช่อง Yaris ผมก็จะมาดู Yaris คันสวยๆนะครับแล้วก็มาถ่ายให้พี่ได้รับชมกันว่ามี Yaris คันไหนเข้ามาใหม่บ้างนะฮะอย่างคันนี้เข้ามาเนี่ยภายในนะครับก็เดี๋ยวต้องทำการสปาเนาะเพราะว่าเบาะเนี่ยอาจจะมีคราบบางส่วนนะครับรถเข้ามายังไม่ได้ขัดสียังไม่ได้สปานะครับภายในเนี่ยเดี๋ยวจัดการให้ถือว่าเรื่องเล็กนะครับในเรื่องของการสปารถแต่ว่าอยากให้พี่ดูภายนอกก่อนว่ารถเข้ามาวันแรกเนี่ย body เดิมสวยนะครับรอยบุบรอยลักยิ้มรอยเฉี่ยวรอยชนอะไรไม่มีมาเลยนะคันนี้สวยมากนะครับ ผิวพรรณเนี่ยเดิมจากโรงงานเลยนะครับมาดูแผงประตูหน่อยนะครับตรงนี้กระจกมาเป็นไฟฟ้าสี่บานแล้วนะสำหรับตัวหนึ่งสองรุ่น E นะครับกระจกไฟฟ้าสี่บานได้เป็นออโต้คนขับนะครับปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้าปรับเลนก็เป็นไฟฟ้านะครับแล้วก็ scuff plate ติดมาให้รอบคันไม่มีตำหนิเลยนะครับสติ๊กเกอร์แอร์แบ็กสติ๊กเกอร์ลมยางกรอนประตูสวยเดิมนี่รอย mark สีก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับกุญแจเนี่ยตัว หนึ่งจุดสอง รุ่น E มาเป็นแบบรีโมทแบบไขแบบเสียบนะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะมีไฟตัดหมอกนะเปิดปิดได้นะครับ park sensor เปิดปิดได้แล้วก็ traction control นะครับกุญแจเป็นรีโมทแบบไขแบบนี้นะฮะเดี๋ยวติดเครื่องให้ดู อ่ะชึ่งเดียวติดเลยนะฮะสตาร์ทติดง่ายนะครับสำหรับ Yaris คันนี้ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับแล้วก็ดีไซน์พวงมาลัยเนี่ยมาเป็นแบบสามก้านไม่ลอกไม่ล่อนนะครับสำหรับพวงมาลัยสวยเลยนะครับรับสายวางสายโทรศัพท์ได้เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นวิทยุได้นะครับตัววิทยุที่เขาให้มาเนี่ยตัวนี้รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธแล้วนะครับแล้วก็ตัวแอร์นะได้มาเป็นแอร์แบบเอ่อแอร์ออโต้นะครับเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลแบบนี้นะครับภาพรวมคอนโซลด้านหน้าก็ประมาณนี้สวยน่าใช้นะครับแล้วก็เพดานด้านบนมาเป็นคุมโทนเลยสีดำคอนโซลด้านหน้าต่างๆไม่ได้มีตำหนิอะไรเลยนะครับค่อนข้างสวยเดิมมาเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับขอย้ำอีกรอบหนึ่งคันนี้ที่เราดูกันอยู่นะครับ สีเจ็บๆแบบนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ ห้าพันแปดร้อย นะครับ สี่แสน ไม่ใช่ สี่แสน สิ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน อ่า สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันแปดร้อย นะครับออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะครับใครอยู่ใกล้ก็เข้ามาดูรถตัวจริงได้มาทดลองขับได้นะครับแต่ถ้าใครอยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดไม่เป็นไรนะครับผมมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะครับไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านได้เลยพี่ๆติดต่อมาหาผมที่เบอร์ด้านล่างได้นะครับออกรถได้ทุกอาชีพยังไงเดี๋ยวมาคุยรายละเอียดกันก่อนได้นะครับแล้วก็เรื่องของตัวรถเนี่ยหากไม่สะดวกเดินทางมาดูเองไม่เป็นไรเดี๋ยวผมถ่ายคลิปอัปเดตให้นะครับอยากจะดูส่วนไหนเพิ่มเติมแจ้งเข้ามาได้ หรือ ถ้าไม่อยากดูแล้วผมถ่ายคลิปนี้ถือว่าโอเคแล้วได้เห็นหมดแล้วนะครับก็รอดูผลตรวจได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจรถให้นะครับสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการหลังจากตรวจเสร็จก็มีออกใบ certificate ให้กับลูกค้าด้วยเป็นใบเหมือนเขาเรียกว่าใบยืนยันการตรวจรถแบบนี้นะครับเดี๋ยวส่งให้ มาดูหัวน็อตฝากระโปรงสักนิดนึงนะครับสวยเดิมนะครับนี่ใสๆซอกด้านใน รวมไปถึงตัวเบ้าโช้คนะครับแก้มข้างคานหน้าด้านซ้าย นี่ไล่มาเลยนะครับแผ่นบังหม้อน้ำกิ๊บล็อกไม่มีแตกหักไม่มีชำรุดนะครับสวยเดิมใหม่ๆนะครับแล้วก็คานหน้าด้านขวารวมไปถึงตัวสติ๊กเกอร์มอกนะครับเบ้าโช้คด้านหน้าขวาแล้วก็ฝากระโปรงนะครับคันนี้รับประกันเลยบอดี้สวยเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ ห้าพันแปดร้อย นะครับกับ Yaris หนึ่งจุดสอง รุ่น E คันนี้ได้ปี สิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น โลกับราคาค่าตัว สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันแปดร้อย นะใครสนใจนะครับเบอร์ด้านล่างตรงนี้โทรเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก สาม หก สอง ห้า สำหรับวันนี้ผมเต้พยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านมากที่มารับชมสวัสดีครับ